มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ราชกิจจาประกาศ กรมขนส่งทางบก ปรับรูปแบบใบขับขี่ใหม่ บังคับใช้แล้ว ราชกิจจาประกาศกรมขนส่งทางบก ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศกรมขนส่งทางบกเรื่องกำหนดแบบใบอนุญาตขับขี่รถกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระบุว่าตามที่ได้มีประกาศกรมขนส่งทางบกเรื่องกำหนดแบบใบอนุญาตขับรถตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไว้แล้วโดยในที่แบบใบอนุญาตขับรถตามประกาศดังกล่าวกำหนดเครื่องหมายกาชาดไว้ที่ด้านล่างของใบอนุญาตขับรถเพื่อออกให้แก่ผู้ได้รับใบอนุญาตขับรถที่บริจาคอวัยวะกับสภากาชาดไทยแต่หน่วยงานหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องอาจไม่เข้าใจว่าเครื่องหมายกาชาดดังกล่าวแสดงถึงความประสงค์ของผู้ได้รับใบอนุญาตขับรถที่บริจาคอวัยวะ ดังนั้นเพื่อประโยชน์ในการดำเนินการให้เป็นไปตามความประสงค์ของผู้ได้รับใบอนุญาตขับรถที่บริจาคอวัยวะจึงเห็นสมควรปรับปรุงแบบใบอนุญาตขับรถในส่วนของการแสดงการเป็นผู้บริจาคอวัยวะให้ชัดเจนยิ่งขึ้นอาศัยอำนาจตามความในข้อ สิบสาม แห่งกฎกระทรวงการขอและการออกใบอนุญาตขับรถและการต่ออายุใบอนุญาตขับรถไว้ดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งให้ยกเลิกแบบใบอนุญาตขับรถที่แนบท้ายประกาศกรมขนส่งทางบกเรื่องกำหนดแบบใบอนุญาตขับรถตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และให้ใช้แบบใบอนุญาตขับรถตามแนบท้ายประกาศนี้แทน ข้อสอง ใบอนุญาตขับรถที่ออกไว้แล้วก่อนวันที่ประกาศนี้ใช้บังคับให้ใช้ได้ไปจนกว่าจะสิ้นอายุ ข้อสาม ประกาศนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันที่ เจ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ขอขอบคุณราชกิจจานุเบกษาและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ